สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผมเองนะ นักผสมพันธุ์สัตว์ gaming อีกแล้ว ในวันนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ กับเกมผสมพันธุ์สัตว์แนว tycoon สุดมัน Creatures Tycoon part ที่ 2 จริงๆแล้วเนี่ยคลิปนี้มี plan ที่จะถูกปล่อยในวันอาทิตย์นะครับ แต่เผอิญว่าวันอาทิตย์นี้Piggy Book 2 จะถูกปล่อยออกมาพอดี นี่กูจะต้องทำ2คลิปหรือวะเนี่ย คุณผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมนั้นเป็นแฟนเกม Piggy ห่างๆเว้ย ถึงแม้ว่าผมนะครับจะไม่ได้อัดเกม Piggy เป็นหลัก คือกูอัดแค่ part เดียวกูจำได้แล้วกูแม่งก็ไม่ได้อัดอีกเลย แต่โดยส่วนตัวนะครับผมเป็น big fan เกมนี้ในเรื่องของเนื้อเรื่องเว้ย ในเรื่อง gameplay นี่คือผมไม่เท่าไหร่ คือ gameplay นี่กูเล่นจนเบื่อละ แต่เนื้อเรื่องเนี่ยผมถือว่าเขาทำออกมาได้ น่าสนใจใช้ได้เลยเนาะ เกมเขานะครับจะถูกปล่อยวันอาทิตย์ตี 3บ้านเรา ซึ่งกูคงไม่มานั่งอัดให้คุณผู้ชมดูตอนตี 3หรอก แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างครับผม Piggy Book 2 นะครับ Official ล่อหน้ากันคร่าวๆไปก่อน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเพลงติดลิขสิทธิ์ไหมวะ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์โอเคดูต่อได้ อันนี้ซิสซี่นะครับ ผมจำได้ คือเขาจะใส่มวยกับใครวะ โอเค ดูแค่นี้พอ เพราะว่ากูรู้ว่าคุณผู้ชมก็ไม่เข้าใจแบบกู เดี๋ยวดิ กูจัดเกมนี้ไม่ใช่เหรอ โอเค เดี๋ยวกดปิดไปก่อน เดี๋ยว Piggy Book 2 เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้นี่คือกูจะพูดถึง Piggy ทั้งคลิปไม่ได้ เอาละครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเนาะ คลิปที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการซื้อสัตว์ระดับเทพไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ ถือว่าขั้นเทพเลยนะครับ มันเป็นตัวอะไรไม่รู้ ซึ่ง texture เขาทำออกแบบมาได้โคตรโง่ คือมึงแบบลอกเลียนแบบผมกูอ่ะ มึงเอาผมกูไปอ่ะทำไมมัน oh god และสิ่งที่น่ารักที่สุดนะครับ ก็ยังคงหนีไม่พ้นกับผมสฟิงค์สุดใจดี <laughs> ยิ่งดูยิ่งเซ็ง กูอยากตาย แต่เราก็ไปบ่นอะไรเขาไม่ได้นะครับ คุณผู้ชมรู้ไหมว่าสฟิงค์กับไอ้พวกตัวอัปลักษณ์พวกนี้ผมเป็นตัวทำเงินหลักให้กับกูเลยนะเว้ย เราจะบ่นอะไรเขาไม่ได้ ผมปลดล็อกTropical Island ตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ Dark Cave Zone แต่ว่าทั้งสองที่ผมยังไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปพร้อมกันเว้ย ไปตรงไหนก่อนดี นี่เลย Tropical Sand Zone ผมคิดว่าสัตว์เนี่ยมันไม่น่าจะได้ง่ายๆเว้ยเพราะว่ามันมี quest อะไรไม่รู้ให้กูทำมากมายเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ย Daily Quest โอเค quest แบบประจำวันกูไม่สนละกันนะครับ quest พวกนี้ทำแล้วแม่งได้แต่ XP แต่กูอยากได้สัตว์เว้ยกูพูดจริง เอาละเดี๋ยวเรามาดูตรง Pet Selector นะครับผมต้องการอะไรที่มันได้จัมป์อ่ะ นี่ไงอันนี้ double jump double jump แม่เจ้าสุดยอดจริงๆทุเรศทำไมมันทุเรศจังเลยวะ Holy moly แป๊บนึงเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นกบเอากบมันได้ super jump ไง Yes อย่างนี้ดิวะ double jump แม่งกระจอกชิบหาย เอาละ ไหนดูหน่อยมันมีอะไรบ้าง เพชรเพชรเพชรเฮ้ยไหนไหนเพื่อนไหนเพชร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  เพชรพี่มึงอะไม่เห็นสักตัวหรือว่ามันจับไปแล้ววะ โหย มึงนอมึง ทำไมถึงทำแบบนี้เอาเป็นว่าตรงนี้ mission fail นะครับเราไม่ได้เพชรอะไรกลับมาเลย และอันนี้เครื่องหมายอะไรก็ไม่รู้อุ้ย นั่นตัวอะไรน่ะ กูไม่รู้กระโดดใส่ก่อนเลยจังหวะนี้คุณผู้ชมเราเจอปลาวาฬนะครับ That's Corona Virus มันแย่มากเลย <laughs> ไอปลาวาฬตัวนี้มันสอนวิธีการป้องกันบาโลนาไวรัสเว้ยอย่างแรกให้กูล้างมืออย่างที่สองใส่หน้ากากแล้วใส่ถุงมือกูนี่อยากจะฆ่ามึงทิ้งมากเลยให้ตายเลยครับสรุปมึงจะให้เพชรกูไหมไอปอบดูดิสถานที่นี้นะครับมีหลายตัวให้กูจับมากมายเว้ยแต่กูจับอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยปลาวาฬสีน้ำเงินแค่เราไปคุยแค่นี้เราก็ unlock แล้วเหรอ ตรงนี้มี starfish ปลาดาว โอ้โหปลาดาวเมื่อไหร่มึงจะโอเค เดี๋ยวเอาปลาดาวมานะครับ yes ได้ปลาดาวมาแล้ว ตรงนี้มีสัตว์หรือเปล่า ไม่น่ามีครับผมมันเป็นเรือที่เจ๊งนะครับเพื่อนมาเอาปลาดาวตรงนี้เร็วอ๋อไม่มีปลาดาวเพราะอะไรไหมกูเอาไปแล้ว <laughs> อ๋อนี่ไงเพชรที่มันบอก oyster เป็นหอย oyster นะครับเจอแล้ว อร่อยมากเนี่ยครับผมหอยพันธุ์นี้ ชอบจริงๆเลยว่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสัตว์กันก่อนนะครับ oyster ให้ความสามารถในการดำน้ำเราได้ด้วย ถือว่าน่าสนใจนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมชอบก็คือความสามารถในการวิ่งเว้ย เฮ้ยเจอ shark มี shark ด้วย ฉลามแม่เจ้ามานี่โอ้ my god มันบอกให้ bring อะไรสักอย่างหนึ่ง bring pet shark เหมือนตะกี้กู bring มาให้มึงแล้วไม่ใช่เหรอ สงสัยต้องเอาไปให้มันเยอะๆหรือเปล่าวะหนึ่งตัวมันไม่พอคุณผู้ชมเนี่ยอะ กูเก็บมาละ4ตัวฉลามนี่ผมไม่รู้ว่ามันขายอะไรแพงหรือเปล่านะแต่ดูๆแล้วเนี่ยมันน่าจะมีคุณค่าว่ะหรืออย่างน้อยๆก็เอาไปผสมพันธุ์ก็ได้ นู่นๆๆฉลาม เอาไปเลยกูได้แล้วใช่ไหม เยี่ยม unlock ฉลาม แม่งกูดำหายปลานั้นแม่งนานชิบหายจะบ้าตายมันยังมีกี่ชนิดวะเนี่ยแม่งมีแบบ Legendary in the Ocean อย่างเงี้ย ไม่ไหวคุณผู้ชมไม่ไหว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 จริงๆนะครับ ผมขอกลับก่อนคือแค่กูอยู่ตรงเกาะเนี่ยประมาณครึ่งชั่วโมงละ เรามาดูกันนะครับว่าเขาให้เงินเราเยอะหรือเปล่าฉลามให้เงิน30 บาทต่อ1วิ พี่เนี่ย ไม่เห็นจะแจ่มเลยแต่ไม่เป็นไรคนโคลนออกมาเถอะนะครับโคลนไฮดราด้วย แบบว่าเอาสัตว์แปลกๆมาลองผสมกันดูอย่างเงี้ยอยากจะรู้ว่ามันจะได้ตัวอะไรนะครับ เอาเลยครับเดี๋ยวเราไปอัปเกรด tycoon กันเลยดีกว่ามีสิ่งหนึ่งเนี้ยผมที่ผมอัปเกรดไปแต่ว่าผมไม่ได้โชว์ให้คุณผู้ชมดูนะคือตรงนี้เว้ยมันเป็นคอมพิวเตอร์นะครับคอมพิวเตอร์ตรงนี้มันจะสามารถทำให้เรานั้น เปลี่ยนแบบการตกแต่งครับผมกำแพงหรือว่าประตูอะไรพวกนี้ได้ เนี่ยเห็นไหม บอกตรงนะครับว่าไร้ค่านะ ชอบมากเลย <laughs> ไร้ค่าสุดๆนี่กูเปลี่ยนไปแล้วเปลี่ยนประตู มันเพื่ออะไรเนี่ย เฮ้ยดิด ผมเองก็อยากจะรู้นะครับถ้าเราเอาสฟิงค์ผสมกับแมว เราจะได้อะไรออกมาสลาม แม่งเสียดายชิบหายเลยทำไมมันได้สลามออกมาวะโอ้ my god นี่ไฮดรา โอ้เอาไฮดรามาเดี๋ยวนี้ จะเอาไฮดราไปผสมกับอะไรดีไฮดราผสมฉลามอย่างนี้ดิจะได้เป็นไฮดราหัวฉลาม คุณผู้ชมคิดว่ามันโง่ไหม ไม่โง่หรอกเนาะเดี๋ยวรอให้มันขึ้นเต็ม100ก่อน เอาจริงๆผมอยากจะรู้วิธีการผสมพันธุ์สัตว์มากๆนะครับเพราะว่า บางตัวเนี่ยมันผสมไปแล้วมันก็เท่านั้นน่ะ ผมคิดว่ามันต้องมีตำราการผสมพันธุ์สัตว์เว้ยไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะผสมพันธุ์กันแล้วมันจะได้อะไรมั่วๆออกมาแล้วกลายเป็นสลามอย่างเงี้ย เจ็บปวดชิบหายเนี่ยเห็นไหม โอ้เดี๋ยวอันนี้มันปีนาตา เรากดคลิกเอาอู้ ดูสิมันเป็นอะไรวะลูกอมเหรอ shiny คลิกลูกอมแล้วเราจะได้อะไรวะ ไอ้ลูกอมนี่มันคืออะไรโอ้ได้สัตว์ตัวใหม่ด้วยโอ้ my god อย่าเพิ่งไปกลับมาก่อน please please กลับมา please please ขี้ออกมาขี้ออกมา ขอโทษนะครับสัตว์ระดับแรโอหายไปเลย แม่เจ้าหายไปแล้ว ไม่มีเหลือนะครับ มีแต่อะไรวะเนี่ยลูกอม ลูกอมมันทำอะไรได้วะ กดคลิกปุ๊บจะทำให้สัตว์มัน shiny เอาจริงๆนะครับ shiny ไปก็ไม่รู้มันจะได้อะไรเหมือนกัน แค่เนี้ย โถเอ้ย เอาละครับเดี๋ยวเราจะไปที่ Dark Cave Zone นะครับไปดูว่าสถานที่นี้มีอะไรให้เราจับโอเคอย่างแรกกูเจอสลามเลย แม่เจ้า โอ้ชีต้าเพชรไม่มันเป็นสัตว์เลี้ยงของคนอื่นเป็นของคนอื่นหมดเลย ตรงนี้เป็นที่กลับบ้าน หิ่งห้อยเหรอ วู้ จับได้ไหมเนี่ย แป๊บนึงเราต้องกระโดด จึบจืดจับหิ่งห้อยยังไงล่ะ จุด yes กว่ากูจะได้ไล่เห็ดนี่ล่ะ เห็ดนี่กดไม่ได้นะครับ มีปลากัวเปล่า โอ้โออู้เช็ด no my god โอเค ผมได้ Black Widow มานะครับ แมงมุมแม่ไม้ดำ เฮ้ยแจ่มว่ะแจ่มว่ะ ที่นี่นี่หาสัตว์ง่าย หาสัตว์ง่าย หาสัตว์ง่าย เอาละครับคุณผู้ชมผมอัดเกมนี้มาประมาณ 1 ชั่วโมงได้แล้วนะครับ ถือว่าเหนื่อยมากๆเลย สิ่งที่เราได้มาก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แมงมุมแม่ไม้ดำนะครับ ตัวตุ่นเอย หิ่งห้อยเอยอะไรประมาณนี้เนาะซึ่งของแต่ละอย่างนี่ค่อนข้างที่จะราคาดีด้วยนะครับ แจ่ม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  เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมพยายามที่จะศึกษา how to ผสมพันธุ์สัตว์ ให้มันได้ของแจ่มๆ เฮ้ยหรือว่ากูลองเลยดีวะ เอาแมงมุม แม่ไม้ดำผสมกับหิ่งห้อย <laughs> กูอยากตาย